นี่นะคะ จะขึ้นกระท้อนออกมาเมื่อคืนอยากกินกระท้อนนะเอาพวงเดียว ดูดิพวงเนี้ย ดู นี่นะพวงเนี้ย เอาพวงเดียวแค่นั้นแหละ
ขึ้นไปอีกขึ้นไปจับกิ่งตัวนั้นน่ะ
แกไม่กล้าดิ
ไม่เดี๋ยวผมจับบันได
แกไม่กล้าแล้วกลัวหักไงกลัวไม้ไผ่ไม้มันหัก
ไม่หักไม่หัก
นะ
ลุงกิตขึ้น
ไม่หักหรอกแต่ว่ามันเอียงไงกลัว
เอียง
ลุงกิตผมจับแล้วลุงกิตขึ้นไปตัวนู้นเลย
เออกลัวมันจะพลิก
จับกิ่งนั่นน่ะที่มีกิ่งอ่ะ
เออเออ
มันจะได้มีจังหวะ
เออเอากิ่งเอ้ยสอยเอาอันนั้นมันก็ได้ก้านมันเลย เข้าไปในก้านมันเลย
ได้ก้านยัง
ยังไม่ได้
กินขวาหน่อย
มองไม่เห็นเนาะ
ได้ยัง
เออได้แล้วได้แล้ว เออได้แล้ว เออหมุนหมุนเลยแล้วพวงเดียวก็เหลือเฟือนั่นเมืองแตกด้วย โอเค ลงมาแค่นั้นแหละ เออ
ขึ้นไม่ต้องจับบันได